ถั่วเหลืองยังกลายเป็นเต้าหู้ได้แล้วจากเพื่อนจะเลื่อนกลายเป็นแฟนไม่ได้เหรอฮั่นนะสดชื่นกับเก๊ะสามชั้นวันนี้จะพาทุกท่านบุกโรงงานเต้าหู้วัดไซพาไปดูวิธีการทำเต้าหู้เหลืองอ่อนเต้าหู้ขาวเต้าหู้กระดานที่นี่เขาใช้วิธีการแบบธรรมชาติเป็นตำนานมาแล้ว70 ปีแล้ววันนี้จะอุดหนุนซื้อไปแจกฟรีในสถานการณ์แบบนี้เราจะผ่านพ้นไปด้วยกันเอาดู ขั้นตอนแรกนะครับเขาจะเอาถั่วเหลืองแบบนี้ครับนำมาแช่น้ำ3 ชั่วโมงครับพอถั่วมันอุ้มน้ำได้ที่เขาก็จะตักลงฟึ่มเป็นตะแกรงครับแล้วเขาก็จะล้างให้มันสะอาดเอี่ยมอ่องอรไทยครับพอล้างเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะเตรียมมาเข้าเครื่องโม่ตรงนี้นะครับล้างเสร็จแล้วมันก็จะได้ถั่วเหลืองที่สะอาดสังเกตได้ว่าน้ำมันจะใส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 เขาจะทำยังไงเขาก็จะมาตรงนี้ครับเพื่อจะเข้าสู่เครื่องโม่ครับตักถั่วเหลืองลงไปฟึ่ม เข้าเครื่องโม่นะครับเข้าเครื่องโม่ไป แล้วมันก็จะได้ออกมาโม่ออกมาเป็นน้ำเต้าหู้ที่มันมีความเข้มข้นมันยังมีกากอยู่เห็นไหมเอาเข้ามานี่ครับตอนนี้กำลังใส่น้ำครับตรงนี้จะเป็นน้ำร้อนน้ำเดือดเลยเริ่มลงไปนี่เริ่มเขาก็จะเอาพาย ผสมน้ำร้อนเสร็จนะครับก็จะนำมาเข้าเครื่องนี้ครับเขาจะนำมาเป็นการกรองแบบแห้งนะครับกรองออกมาจะได้เป็นกากแบบแห้งเสร็จก็ส่งต่อมาที่อันนี้ครับนี่ฟึ่ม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 เป็นการกรองรอบที่2เป็นการที่กรองออกมาเป็นกากแบบเปียกซึ่งเครื่องนี้ก็คิดเองเป็นการจำลองวิธีการใช้มือแบบโบราณคุณดูทำฟึ่ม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 ไปแล้วก็จะได้เป็นน้ำเต้าหู้อันนี้นะครับก็จะเป็นกากเปียกนะครับฟึ่มซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็จะมีคนมารับซื้อไปเลี้ยงวัวนมนะ หลังจากกองเป็นกากแบบเปียกรอบที่2แล้วเขาก็ลงมาตรงนี้ครับใส่ตรงนี้ก็จะมากองเป็นการกองรอบที่3กองรอบนี้เขาจะให้กองแบบไม่เหลือกากไม่เหลือเยื่อใยเลยนะ ตรงนี้นะครับเป็นน้ำเต้าหู้นะครับแล้วเขาก็จะทิ้งเอาไว้ให้มันเย็นลงเย็นลงเมื่อเย็นลงมันก็จะเกิดฟองเต้าหู้เมื่อคุณดูใกล้ๆคุณจะเห็นแบบนี้ครับคุณจะเห็นชั้นสีเลยว่ามันจะมีขาวกับเหลืองตอนนี้นะครับฟองเต้าหู้กำลังจะเกิดขึ้นแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเอาฟองเต้าหู้อันนี้ขึ้นมาให้ดูสวยๆสวยๆคุณมาใกล้ๆเลยโอ้นี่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 โอ้ มาแล้วครับฟองเต้าหู้สวยๆสวยๆครับนี่ มาฟรึม วางลงไปวางลงไปวางลงไปนี่ ต้องใช้ความชำนาญมากเพราะว่ามันจะขาดนะครับซึ่งฟองเต้าหู้ตรงนี้จะถูกนำเอาไปขายเป็นห่อหอยจ้อครับมันจะเป็นแบบหนาครับหนาอันนี้ครับ แล้วเมื่อทำการกรองครบ3รอบแล้วก็จะได้เป็นน้ำเต้าหู้ที่มันหอมเอาไปทำเป็นแปรรูปต่างๆก็จะตักไปล็อตแรกเพื่อไปทำอะไรเพื่อเอาไปทำเป็นเต้าหู้เหลืองอ่อนครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อครับขั้นตอนนี้นะครับเป็นวิธีการทำแบบโบราณโบราณเขาเอาน้ำเต้าหู้เนี่ยใส่ลงไปแล้วก็ใส่ผงเจียกอลงไปใส่เกลือลงไปเพื่อให้มันเซ็ตตัวพอเต้าหู้เซ็ตตัวครับคุณเข้ามาดูนี่โหคุณดูดิ โอ้โหคุณดูดิ มัน เนี่ย คือมันดึงมันโหคุณดูความเด้งความดึงความนุ่มความละมุนนะครับตอนนี้คือเขาก็ทิ้งไว้ให้มันเซ็ตตัวแค่นี้เองเลยเขาก็ตักลงไปในใส่ในผ้าตรงนี้ในบล็อกหรือว่าในเก๊ะตรงนี้ลงไปครับนี่ฟรึมโอ้สีสวยสวยสวยน่ากินนี่ นะครับเขาก็เทไปฟรึมเขาตักไปฟรึมแล้วเขาก็ฟรึมห่อไปแล้วดูความนุ่มความละมุนความเด้งความดึงคุณดูนี่บรรยากาศสดๆที่โรงงานเต้าหู้นะครับถ้ารักกันก็หัวใจให้เอิร์ธหนึ่งดวงแล้วบอกว่าเป็น FC เอิร์ธจากจังหวัดอะไรแล้วเดี๋ยวเอิร์ธเอาหัวใจไปให้หนึ่งดวง เขาทำรอบแรกก็เป็นการสับวางนะครับแบบ พักรองลงไปแล้วเขาก็ตักเต้าหู้ที่เซ็ตตัวลงมาแล้วเนี่ยฟึ่มแล้วคุณดูความเด้งความโอ้โห น่ากินแบบสุดๆครับ นี่ใส่มาโอ้โหคุณเอ้ยคุณเอ้ยนี่โอ้ยคุณ นี่คือการห่อรอบแรกนะครับแล้วเขาก็จะนำมาห่ออีกหนึ่งรอบห่ออีกหนึ่งรอบคืออะไรคุณดูให้มันเซ็ตให้มันสวยกว่าเดิมนั่นแหละนี่ฟึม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  เห็นไหมถอดบล็อกออกถอดบล็อกออกแล้วเขาไม่ใช่ห่อแค่สองรอบเขาต้องห่อรอบที่3ครับรอบที่3เพื่ออะไรคุณดูนี่เร็วมากคล่องมากฟึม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 เห็นไหมเห็นไหมเขาก็ห่ออีกหนึ่งทีเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับต้องใช้การห่อแบบนี้ถึง3รอบเพื่อให้ตัวเต้าหู้ออกมาแบบเนียนนี่ครับเราก็จะได้เป็นเต้าหู้เนียนสวยขนาดนี้นี่โอ้ฟันชุยๆฟันชุยๆฟันชุยๆโอ้โหเนียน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 โอ้ยสุดยอดความน่ากินครับโอ้ เป็นการทับของจริงคือเขาเอาหินแบบโบราณโบราณเนี่ยวางฟรึมลงไปทับลงไปเพื่อให้มันได้รูปทรงที่สวยงามครับนี่ สีของขมิ้นที่เป็นธรรมชาติ 100% นะครับตักขมิ้นลงไปฟรึมโรยขมิ้นลงไปอย่างนี้ครับฟรึม พายไปพายไปพายไปโอ้กลิ่นหอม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 นะครับแล้วเอกลักษณ์ของความที่เป็นเต้าหู้แบบ 100% แบบนี้วิธีการทำแบบนี้คือเต้าหู้เขาจะมีความนุ่มละมุนมากถ้าคุณจับลงไปไม่เบามือมันจะมีการแตกออกมาเลยเวลาคุณจะหย่อนลงไปในน้ำเวลาคุณจะใส่ต้มไปในน้ำคุณต้องเบามือเบามือนะครับค่อยๆใส่ลงไปค่อยๆหย่อนลงไปครับเพื่อไม่ให้เต้าหู้ตัวนี้มันแตกครับความสุดยอดคือตรงนี้ครับความนุ่มของเขาครับนี่ฟรึม ซึ่งเมื่อต้มได้ที่แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการนำเต้าหู้เหลืองอ่อนนี้ขึ้นมาซึ่งวิธีนี้ก็เหมือนเดิมต้องใช้คนที่มีความชำนาญและเบามือมากต้มได้ที่แล้วเห็นไหมเราก็จะได้เต้าหู้เหลืองอ่อนสวยๆสวยๆแบบนี้ครับแล้วเขาก็จะมาวางตรงนี้แล้วมันก็จะเด้งดึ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 งแบบนี้ครับแต่ถ้าเราวางแรงนะครับมันจะแตกทันทีเพราะว่ามันนุ่มมากครับนี่ นี่คุณดูวางดิแล้วก็จะเด้งเลยอ่ะแล้วจะเด้งเลยอ่ะลึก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 นี่ ไหนคุณดูนี่ ดึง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 นี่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 อ่ะครับเสร็จแล้วนะครับอันนี้เรียกว่าพร้อมกินพร้อมขายเลยซึ่งตรงนี้บอกได้เลยคุณต้องกินแบบวันต่อวันเพราะตรงนี้เขาไม่ใส่สารใดๆทั้งสิ้นเป็นธรรมชาติ 100% สุดยอดนี่ น่ากินมาก วิธีการทำเต้าหู้ขาวครับขั้นตอนแรกเขาจะใส่น้ำดีเกลือลงไปเพื่อให้น้ำเต้าหู้เซ็ตตัวกลายเป็นเต้าหู้นะครับใช้เวลาทิ้งไว้อย่างเดียวห้ามไปโดนมันเลยเซ็ตตัวขึ้นเรื่อยๆอันที่2อันที่3อันนี้คือเวลาที่นานขึ้นนานขึ้นน้ำเต้าหู้ที่ผสมน้ำดีเกลือก็จะเซ็ตตัวกลายเป็นเต้าหู้สวยๆแบบนี้ครับนี่ สวัสดีครับคุณหนึ่งครับนี่คือเจ้าของโรงงานเต้าหู้วัดไซ
สวัสดีครับ
ขั้นตอนนี้คืออะไรครับ
แล้วเราจะตักไปใส่เก๊ะครับ
เนื้อมันจะเป็นอย่างนี้พรึมอันนี้ครับเขาก็จะมาใส่ในบล็อกครับนี่เป็นเด้งๆสวยๆแบบนี้นะครับเพื่อจะรอห่อและนำไปทับครับ
ตักไปก่อน เพื่อให้น้ำมันออก
และให้ตรงนี้มันกลายเป็นรูปทรง
ใช่ครับ
ทับแบบนี้แล้ว
ครับผม
ก็จะได้ออกมาเป็นเต้าหู้ขาว อ๋อต้องกรีดกรีดกรีดแต่คนที่กรีดคุณถ่ายหน้าเลยคุณถ่ายหน้าเลยนี่คุณอ้อนะครับไม่ใช่แค่กรีดเต้าหู้แต่เขากรีดหัวใจคุณหนึ่งเข้าไปแล้วนะเพราะเป็นแฟนคุณหนึ่งความแตกต่างของเต้าหู้เหลืองอ่อนและเต้าหู้ขาวคือเต้าหู้เหลืองอ่อนเนี่ยเขานำไปต้มนะแต่เต้าหู้ขาวเนี่ยพอเซ็ตตัวปุ๊บเขาทับปุ๊บ พร้อมขายเลย แล้วเขาจะนำไปผึ่งลมให้มันเย็นนะครับเพื่อจะได้เก็บรักษาได้นานยิ่งขึ้นครับ ผึ่งให้เกิดความเย็นเพราะว่า
ใช่ครับ เพราะว่าเราไม่ใส่สารกันบูดครับ
ไม่ใส่สารกันบูดเลย
ใช่ครับ
วิธีการทำเต้าหู้กระดานนะครับแล้วผมบอกเลยว่าเป็นสูตรโบราณโบราณนะครับเขาปาดทิ้งเลยตรงที่ไม่สวยตรงที่มันเป็นแบบว่าครุขระครุขระเขาปาดทิ้งเลยโอ้โหแล้วมันนุ่มนะ
ใช้ไม่ได้ นุ่มครับ
มันนุ่มมากนี่วิธีการทำจะคล้ายคลึงกับเต้าหู้เหลืองอ่อนแต่เขาจะมีสูตรผสมพิเศษของทางร้านของเขานะครับเป็นสูตรลับเฉพาะที่ทำให้มันมีความสวยงามแบบนี้ครับนี่คุณดูนี่ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ เขาทำไม่เยอะอย่างเช่นวันนี้เขาทำ1กระดานตามออเดอร์เลยหากินยากและน่ากินมาก นี่ครับขั้นตอนต่อไปเขาจะเกลี่ยนะครับคุณดูให้ผิวข้างหน้ามันเรียบเนียนขึ้นนะครับแล้วดูความเด้งของเขาดูความเด้งของเขามันเด้งมันดึงมันโอ้โหมันโอ้ยคุณเอ้ยคุณเอ้ยน่ากินมากนี่ความสุดยอดของเขาคือการที่เขาใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติแล้วมันจะมีความนุ่มที่มันเห็นได้ด้วยตาเลยอ่ะขั้นตอนต่อไปครับนี่ครับกระดานเขาก็จะนำไปทับครับการทำเต้าหู้ขาดการทับไม่ได้เลยทับไปฟรึมแบบนี้ครับนี่ เพื่อการอยู่ทรง
ใช่ครับ
อยู่ตัวเหมือนเดิม
ใช่ครับทับออกมาหน้ามันจะเรียบ จากที่เราเห็นขรุขระขรุขระที่เขาเกลี่ยงั้น ทับออกมาน้ำมันออกหมดมันจะเรียบ
เหล็กก็จะมีน้ำหนักของเขาที่พอดีพอดีแล้ววางลงไป
ใช่ครับ
ตอนนี้เราก็คือจะรอให้เซ็ตตัวใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ครับผม ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมง
ครับผม
แล้วว้าว เต้าหู้กระดานเห็นนะโหสีสวยน่ากินมากแล้วเขาจะทำยังไงครับฟึม โอ้ยมันดูแบบมันนุ่มมากนะสีมันจะขาวเลย
นึ่งแล้วใส่เต้าเจี้ยว
อ๋อนึ่งใส่เต้าเจี้ยวกินได้เลย
ครับผม
โอ้โหนี่
ต้องมือฉมังมันตัดได้
พอก็ตัดได้เป็นแนวหนึ่งครับปุ๊บก็วัดวัดยังไงฟึมแล้วก็อย่างนี้เลย ก็กดไปอ๋อ ที่เขาบอกว่าต้องใช้มือฉมังคืออย่างนี้นี่เองนี่ แล้วมันดูนุ่มแล้วมันนิ่มมาก
เพราะว่ามันมีสูตรลับของเราไง
เสร็จแล้วครับผมอยู่กับมือตัดมือฉมังครับคนนี้เลยคือน้องออยเขาหยิบมาให้ดูคือเต้าหู้โบราณเต้าหู้โบราณโอ้โห โอ้ยอันนี้คือดึงดึงดึงแล้วผมพูดเลยอดใจไม่ไหวครับต้องซื้อมาก่อนแล้วพี่หนึ่งเขาจัดการมาเขาบอกว่าสมัยก่อนเขากินอย่างนี้เลยคือแค่เต้าเจี้ยวนี่เลยอันนี้คือราดเลยแล้วราดไปอย่างนี้เลยนะ
ราดเลยครับราดทั้งก้อนเลยครับ
โอ้โห อุ้ย ผมได้กลิ่นนี่คือมะนาวมามันมีมะนาวด้วยนี่
ใช่ครับเต้าเจี้ยวมะนาวพริก
เต้าเจี้ยวมะนาวพริกราดไปฟรึม
ขาดอย่างเดียว หอมแดง
โอ้ยโอ้ย สุกใดเล่า คุณเอ้ย
ต้องกินครบเครื่องนะครับ
โอ้ย คุณเอ้ยคุณเอ้ยโอ้ย
มันจะดึงหน่อย
โอ้ยนี่โอ้โหแดงแดงแล้วนี่คือเต้าหู้กระดานที่หากินได้ที่นี่ที่เดียวครับเต้าหู้วัดไซเต้าหู้กระดานวัดไซลงท้องครับไป เสือนี่ไปด้วยเลย
ไม่มีขายครับ
สุดยอด สุดยอดผมกินคนเดียวหมดแน่นอน สุดยอดผมพูดเลยคุณเอ้ยคุณเอ้ยหยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้ หยุดไหม อร่อยมาก อร่อยมากหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ ผมพูดได้คำเดียวผมพูดได้คำเดียวหยุดไม่ได้กินต่อ โอ้ยก็หนึ่งก้อนเรียบร้อยเอิร์ธ มันนุ่มจริงๆแล้ว ผมค่อยพูดแล้วกันมันนุ่มนะมันนุ่มนะ มันนุ่ม มันนุ่ม มันไปโดนกับเต้าเจี้ยวความหอมของเต้าเจี้ยวเขาใส่มะนาวมาเขาใส่พริกมาพอมันไปโดนครบมันได้คำนี้เลยคำว่าสดชื่นสดชื่นเฉยนะแล้วคุณดูเขาบอกว่าอันนี้ยังไม่ครบถ้ามีหอมแดงนะ โอ้ ผมอยากให้คุณได้มาสัมผัสจริงๆการที่ได้กินเต้าหู้กระดานร้อนๆแล้วมันมีที่นี่ที่เดียวสูตรแบบโบราณโบราณ หอมหอมมันหอมมาก สงสารตากล้องมากๆนะครับผมซื้อไปแล้ว1แผ่นและผมจะซื้อไปอีกหยุดไม่ได้ พักเดี๋ยวให้เราต้องไปกินเนื้อสัมผัสของมันคล้ายๆพุดดิ้งแล้วมันมีความหอมถั่วเหลืองเนี่ยคือถั่วเหลือง 100% ไม่น่าเชื่อว่ามันเด้งเด้งดึงดึงมันเข้าไปกับเต้าเจี้ยวที่มันหอมมันเข้าไปกับพริกที่มันเผ็ดมันเข้าไปกับมะนาวที่มันฉีดขึ้นมามันได้คำว่าอะไรมันได้คำว่าสดชื่น FC เอิร์ธคุณต้องลองสักครั้งในชีวิตเต้าหู้กระดานมันสดชื่นจริงๆปุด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 สิ่งที่คุณเห็นนี่คือน้ำเต้าหู้ส่วนหนึ่งเขาก็จะนำเอาไปขายที่ตลาดนะครับเป็นน้ำเต้าหู้แท้ๆ 100% ซึ่งมันน่ากินมากเขาเทให้ผมไปกินนะครับไปลองชิมดูครับนี่ฟรึมเดี๋ยวเอิร์ธจะเอาไปลองชิมตรงข้างนอกนะครับได้มาแล้ว1แก้ว เอาแอบมาชิมบนรถก็เลยอดใจไม่ไหวน้ำเต้าหู้ครับ จากเต้าหู้วัดไซนะครับ โอ้ยมันสดชื่นอ่ะมัน เดี๋ยวผมต้องซื้อไปกินเยอะๆเลยคือมันได้ความเข้มข้นความหอมความหวานของ ที่มันเป็นถั่วเหลืองแท้ๆคือมันไม่ได้หวานมากมันน้ำตาลนะแต่มันมีความมันพูดว่าไงมันพูดว่าไงมันพูดว่าเฮ้ยหยุดไม่ได้อะสิ โหอร่อยสุขใดเล่าจะได้กินน้ำเต้าหู้แท้ๆร้อนๆ มีความสุข มีความสุขนะไม่ได้มีความสุขมีเป็นความ มันอร่อยมันสดชื่นอ่ะตอนนี้เอิร์ธอยู่ตลาดโพธารามนะครับถ่ายให้ดูเต้าหู้วัดไซครบถ้วนกระบวนการเอิร์ธมาตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนตอนนี้ตี 4อยู่ที่ตลาดโพธารามครับ เราจะมาดูครับหน้าร้านตรงนี้ครับนี่เราอยู่กับพี่หนึ่งแล้วพี่หนึ่งมารอแล้วจัดร้านรอ
อ่า ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะ ก็คือผลิตภัณฑ์ทุกอย่าง
ครับที่เราได้เห็นกัน
อ่ะ
จะมาอยู่ตรงหน้าร้านตรงนี้ตรงตลาดโพธารามครับ
ตัวนี้คือดีนักแลผมชิมอุ้ยยังร้อนอยู่เลยยังอุ่นๆแล้วผมบอกให้ว่าเขาทำอันนี้ไม่เยอะ
ยังร้อนครับ ไม่เยอะครับ
วันหนึ่งถ้าคุณจะกินต้องมากี่โมงกี่โมงครับ
7 โมง8 โมงก็หมดแล้วครับ
7 โมง 8 โมงหมด
ครับผมเพราะว่าเราทำน้อยครับ
โอ้โห จุดเด่นจริงๆอะไรที่มันเป็นความพิเศษจริงๆของเต้าหู้โบราณวัดไซเนี่ยครับ
ครับผมเราใช้ถั่วเหลือง 100%ครับไม่ผสมแล้วก็เราเป็นไม่ใส่สารกันบูด
โทรสั่งล่วงหน้าก่อน1 วัน
ครับผม
แล้วถ้ามาที่ร้านเนี่ยมายังไงครับ
มาตลาดโพธาราม
ตลาดโพธาราม
ครับแล้วถามหาเต้าหู้วัดไซครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตลาดเปิดตี 4ครับประมาณ5 โมงหมด
ตี 4ถึง 5 โมงเย็นได้กินแต่บอกเลยว่าตรงนี้
ครับ กระดานจะหมดก่อน
ไม่ได้กินเพราะทำไม่เยอะ
ทำไม่เยอะครับ
มาถึงขั้นตอนนี้แล้วผมพูดเลยผมอดใจไม่ได้ที่จะต้องซื้อกลับไปฝากคุณพ่อคุณแม่ผม
ได้ครับ
แล้วผมก็จะซื้อสัก100แผ่นรวมๆกันนะเพื่อเอาไปแจกฟรีนะชิ้นละกี่บาท
ได้ครับ 9 บาททุกอย่างครับ
9 บาททุกอย่าง
ถ้าซื้อเยอะ10 แผ่น85ครับ8 บาท50
อ๋อรถ แต่ผมเจอคนนี้เลยสวัสดีครับ นี่ FC ผมนะ วันนี้นอกจากดูเอิร์ธแล้วได้ตังค์เอิร์ธอีกต่างหาก
20
วันนี้เอิร์ธเอา100 แผ่น
อ่ะนับใหม่นี่อ่ะนี่
แล้วก็เอาน้ำเต้าหู้ด้วยรวมเป็น1,000 บาทไม่ต้องถามทั้งหมดกี่บาทหรอกเพราะผมสั่งไป1,000
สี่
บาท
1,000 บาท
แล้วก็ต้อง1,000 บาทนะ สวัสดีครับ ขอให้ขายดีขายดีนะ ขอให้สดชื่นนะ แล้วคุณอย่าลืมมาอุดหนุนที่นี่นะ ซื้อแล้วอุดหนุนแล้วก็ต้องฝากร้านฟรี
อีกช่องทางหนึ่งครับ เรามีแฟนเพจใน Facebook ลงเต้าหู้วัดไซครับ
0824554509 ย้ำอีกทีครับ
ครับผม
0824554509 นะคุณแม่เอื้องขอบคุณพี่หนึ่งนะครับนี่
ครับ
แล้วเดี๋ยวเอิร์ธนะครับ จะนำเต้าหู้ทั้งหมดนี้ไปแจกฟรีนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อครับไปครับ
ขอให้ร่ำขอให้รวยกิจการรุ่งๆขึ้นไป
อ๋อสดชื่นนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวยขอบคุณครับ สดชื่นอ่ะ
แม่ยุพาตามระเบิดกินแล้วสดชื่นอ่ะสดชื่น
<laughs> โอ้โฆษณาเฉยเลยอ่ะอันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือเต้าหู้วัดไซเลยนะเอิร์ธ
กินแล้วสดชื่นอ่ะวดจะกินของแกกัน วด
วัดไซ
ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เป็นเศรษฐีกินแล้วสดชื่นอ่ะ
นี่
ขอให้ร่ำขอให้รวย
กินแล้วสดชื่นอ่ะ
ครับครับ
กินแล้วสดชื่น
คุณมานี่เลย กินแล้วไง อร่อย เอาไปผัดก่อนจี้
นี่แหละป้าชอบกินนี้
เขากินงี้นะ
มันมีแบบนึง
นี่
ขอบคุณค่ะ ขอให้เอิร์ธรวยๆนะจ๊ะ
โอ้โห หนูชอบดูอันนี้เมื่อกี้บอกพี่เอิร์ธอะไรนะหนูชอบดูคุณอายุเท่าไหร่เนี่ยอยู่ปอะไรป.4 ก็เป็น FC เอิร์ธสดชื่นนะ เอาเต้าหู้อะไรมีเต้าหู้เหลืองอ่อนเต้าหู้เหลืองเต้าหู้กระดาน
อะไรซื้อหมดเลย
เต้า
อะไรเออเต้าหู้อะไร
หู้กระดานนะอร่อยมากอันนี้ไปอันหนึ่งแล้วก็อันนี้ไปอันด้วย
อ๋อ
จะได้อร่อยอ่ะ
อะไรอ่ะ อันนี้อร่อยเหรอ
อันนี้เต้าหู้เอาไปทอดไงทอดกินกับอันนี้
อร่อยอ่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ เต้าหู้กระดานอันหนึ่งแล้วเต้าหู้เหลืองไหมเอาไปผัด นะ
ขอให้ร่ำให้รวยนะ
ป้าดูประจำเอิร์ธ
ขอให้
ลูกขอให้วันที่หนึ่งนะลูก
สดชื่นน่ะ
สุดถึงวันที่หนึ่งเลยเหรอ เฮ้ยเขาให้ทุกวันที่หนึ่งแล้วหวยมันไล่จะออก อีกนาน
ป้าดูประจำเอิร์ธสดชื่น
เออจะชื้นอีกแล้วโอ้ใครพูดเออจะชื้นได้เยอะเลยเนี่ย เต้าหู้กระดานอันนี้เอาไปนึ่
นึ่ง
งราดซีอิ๊วได้เลย
โอ้จะไปให้คุณแม่ค่ะกิน
แล้วก็ อันนี้เต้าหู้
ขอบคุณค่ะ
ผัดไอเนี้ยถั่วงอกดีนักแล
คนดูยอดไลค์เยอะๆเยอะๆนะ ให้ร่ำให้รวยด้วยนะที่สำคัญนะ
ครับ ครับผมครับไปก่อน
คนดูเยอะๆ
สดชื่นนะมีความสุข เฮ้ยดูดิเขาถ่ายไม่ถ่ายเราอะ ถ่ายตากล้อง สวัสดีครับ อันนี้ต้องไปทอดเนาะ
อายุวัณโณ สุขัง พลังขอให้ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงเนอะ
โอ้โหสุดยอด
จะได้ดูความปรารถนา
โอ้โหผมจะพูดว่าสาธุเลยดีกว่าอายุวันโนสุขังพลังขอบคุณครับไปก่อนนะ ไปครับขอทุกคนสดชื่น นี่ กลัวตัดต่อทิ้งก็บอกว่าถ่ายที่นี่ให้ออกทุกคน โอ้โห นี่ FC ปอะไร
ขึ้นป.5
ป.5 เมื่อกี้ FC ป.5 อันนี้ FC ป.4 ชื่นมากล่ะ
ใช่เปล่า
สดชื่นปะล่ะ
ซิมดูทุกคืนเลยนะโอ้ยเจ๊มาซิมดูทุกคืนเลยนะ
อันน่ะ ดูทุกคืนเลยอันนี้เต้าหู้โบราณ กินมาเนี่ยโหร้อนเนี่ย
อายุมั่นขวัญยืนลูกนะ
อายุมั่นขวัญยืน
นี่ว่าซิมดูทุกคืนเลยนะหนู โชคดีโชคดี
ครับไม่เอานี้ไปกินด้วยอันนี้ไปด้วยเอานี้ไปผัด
เอ๊ะอากาศสดชื่น
นี่ครับ เอาไปทาน อันนี้เต้าหู้กระดานอันนี้เต้าหู้ผัดได้
อ๋อ
นะครับ
ขอบใจมาก
ครับครับ พี่รอพอดีครับ ผมไปถ่ายรายการในนี้มาแล้วก็โรงงานเต้าหู้เอามาฝาก เต้าหู้โบราณครับ แล้วก็เอานี้ไปผัดด้วยเต้าหู้ผัด อันนี้ครับนี่
ขอบคุณครับ
อันนี้ไปผัดได้ครับ อันนี้ครับเต้าหู้ครับ FC เอิร์ธ FC เอิร์ธเหรอ อ่ะพี่ เต้าหู้เป็นโรงงานบุกโรงงานเต้าหู้มาครับ ก็เลยมาแจกฮันนะเดี๋ยวไทยคนนี้ก่อนเต้าหู้กระดาน
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้รวยๆค่ะ
สดชื่นครับครับ ครับ ได้เลยครับ
ผมอยู่นครปฐม
อ๋อเนี่ยคุณทำท่าถูกด้วยอะยุ่งเลยเนี่ย สวัสดีครับขอบคุณนะครับ ครับขอบครับ เคยดูเหรออันนี้เต้าหู้ใส่ผมไปถ่ายที่โรงงานมา
จับไปได้เงินได้ทองนะจ๊ะ
โอ้ ได้อะไรนะ
ได้เงินได้ทอง
โอ้ขอบคุณครับขอให้สดชื่นนะขอให้ขายดีนะครับ นี่ผมจะให้บ้านตรงข้ามมาฝากครับ